สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือพอดแคสต์ของ Nudge Thailand นะคะ หนูชื่อมิลลี่ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับพี่บีนจาก Nudge Thailand ค่ะ
สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนครับก็วันนี้เราอยู่กับน้องมิลลี่ครับวันนี้เราก็จะมาชวนกันคุยได้น้องมิลลี่มาเป็นคนตั้งคำถามแล้วก็ชวนสงสัยนะครับกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับพฤติกรรมศาสตร์กับพวกเราชาว Nudge Thailand ครับ วันนี้คิดว่าหัวข้อที่อยากจะมาชวนมิลลี่คุยก็คือเป็นเรื่องของทำไมคำทำนายถึงมากลายเป็นจริง
โอ
ชวนมิลลี่ถามมิลลี่ก่อนดีกว่าว่าสำหรับมิลลี่ตอนเด็กๆก็ได้หรือว่าตอนปัจจุบันก็ได้เคยมีคนมาทำนายหรือว่าไปดูดวงไหมเขาบอกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง
้ ก็เคยนะคะ ตอนเด็กๆหมอดูเขาบอกว่าเราก็จะดังจากไม่ดนตรีก็กีฬา แต่ว่าตอนนี้ก็สนใจด้านนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นจะดังเลย
แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรายังไม่ค่อยได้สนใจดนตรีกีฬาแต่พอมีคนเริ่ม มาทักว่าเอ้ยอนาคตเราจะดังเลยทำให้เราเริ่มไปสนใจมันมากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็รู้สึกว่ามันดูมีความเป็นไปได้อะค่ะ ก็เลยลองดู
อ๋อใช่เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาชวนคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าหลายๆครั้งแล้วเนี่ยคำทำนายมันทำให้เราเริ่มสนใจแล้วทำอะไรบางอย่างจนกลายมาเป็นความจริงได้ในที่สุดวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า self fulfilling prophecy นะครับสำหรับมิลลี่พอเห็นคำนี้
อ๋อ
self fulfilling prophecy มันแปลว่าอะไรอ่ะหรือมันมีความหมายว่ายังไงสำหรับมิลลี่ถ้าเห็นคำแค่คำเฉยๆนะ
อืม เห็นคำว่า prophecy คิดดูแล้วก็ต้องเหมือนคำทำนายเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า self fulfilling มันเหมือนว่ามันกลายเป็นจริงเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงได้ยังไง
ใช่เลยเพราะว่าด้วยคำคือ prophecy คือคำทำนายถูกละส่วน self fulfilling คือในคำนิยามเนี่ยมันคือเหมือนเราเองต่างหากที่เป็นคนทำให้คำทำนายเหล่านั้นกลายเป็นจริง
อืม
คำนี้เนี่ยถูกเริ่มขึ้นมาตั้งแต่โอ้
อืม
ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่เกิดมิลลี่ก็ยังไม่เกิดตั้งแต่ปี 1948 เขา มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งเขาชื่อโรเบิร์ตเมอร์ตันเขาก็บอกว่าคำนิยามที่เขาให้ทีแรกเนี่ยเขาบอกว่า self fulfilling prophecy มันคือ false definition ก่อนก็คือว่าการมีคำนิยามหรือคำอธิบายที่มันยังไม่จริงหรือว่าไม่จริงแต่ว่า false definition อันนั้นเนี่ยทำให้คนคนนั้นเนี่ยไปมีพฤติกรรมหรือมี behavior บางอย่างที่สอดคล้องกับคำทำนาย แล้วกลายเป็นว่าพฤติกรรมที่เขาไปทำเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ original false belief เหล่านั้นเนี่ยกลายมาเป็นความจริงก็คือทำให้แบบว่าจากความเชื่อแบบนึงเราเลยไปทำอะไรสักอย่างนึงแล้วกลายมาทำให้ความเชื่อนั้นกลายเป็นจริงเขาให้นิยามสิ่งเหล่านี้ว่า
อ๋อ
self fulfilling prophecy สำหรับมิลลี่มีบ้างไหมเหตุการณ์อย่างนี้ว่าเออตอนแรกมันดูเหมือนไม่น่าจะเป็นจริงได้เลยแต่พอมีใครมาบอกสักอย่างทำให้เราเชื่อแล้วก็ทำอะไรบางอย่างจนสุดท้ายกลายเป็นจริง
มันก็มีนะคะ อย่างแบบตอนเด็กๆอะค่ะ มีคนมาบอกว่าให้ไปพอเรื่องกีฬาเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าจะดังได้ ก็ไม่ถึงกับดังนะคะ แต่ว่าก็ลองดูไปลองเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน เออถึงแม้ตอนเด็กๆเราจะไม่ได้ชอบเล่นกีฬาสักเท่าไรแต่ว่ามันก็ได้นะคะถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้อะ
ใช่ใช่เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าอธิบายเนาะมันจะมีกล่องทั้งหมด4กล่องกล่องแรกเนี่ยคือ
อืม
my belief ก็คือความเชื่อของตัวเรา ขยับเข้าไปกล่องที่2ก็คือ my action ก็คือพอเราเชื่อว่าอะไรแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรา action ไปในแบบใดแบบหนึ่ง กล่องที่ 3เนี่ยมันก็คือ
อืม
other belief ก็คือว่าคนอื่นน่ะ เขาเห็น action เราแล้วเขาคิดว่ายังไง แล้วสุดท้ายพอเขาเห็นเราทำแบบนั้นเขาคิดกับเรายังไงเขาก็ action ไปแบบหนึ่ง ทำให้สุดท้ายพอสิ่งที่เขา action มันก็กลับมา
อืม
confirm ความเชื่อของเรา พูดด้วยสี่กล่องเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพเอาตัวอย่างอะไรดีล่ะเอาเรื่องของ มิลลี่แบบสมมติมีคนมาทำนายว่ามิลลี่แบบไปทำงานเนาะมาทำงานสมมติทำงานกับ
อืม
Nudge Thailand เนี่ยเดี๋ยวพอไปเริ่มการที่ Nudge Thailand แล้วเนี่ยคนที่นี่ก็จะแบบให้ความเอ็นดูแบบว่าเออเขาจะรักมิลลี่แหละอย่างเงี้ย มิลลี่เชื่อไหมทีแรกถ้ามีคนมาทำนายแบบนี้
ก็ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่รู้จักพี่ๆอยู่แล้วก็เชื่อนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเออคนพวกนี้คงจะน่ารักแน่ๆ
อ่า ก็ดูน่าสนใจแล้วเสร็จแล้วพอเจอพี่ๆครั้งแรกมิลลี่จะเป็นยังไงอ่ะ
ก็คงรู้สึกดีใจแล้วก็ happy เป็นพิเศษแบบอยากคุยกับทุกคนค่ะ
เออเนาะอันเนี้ยก็คือมาช่องที่2แล้วนะก็คือมีความเชื่อว่าพี่ๆที่นี่น่าจะใจดีแล้วก็ action ก็คือมาถึงก็คงเริงร่าแหละเป็นกันเองแล้วก็พูดคุยชวนคุยสดใสสไตล์มิลลี่ทีนี้พอพี่เนี่ยพี่ไม่รู้หรอกยังไม่รู้จักมิลลี่มาก่อนแต่พอเห็นมิลลี่ชวนคุยมิลลี่แบบว่าไม่ได้เกรงอะไรพี่ก็เลยรู้สึกสบายใจว่าเออน้องคนเนี้ยคงแบบเออเป็นกันเองแล้วก็คงเข้ากับเราได้ดีอันนี้ก็พี่ก็เกิด
อ๋อ
belief มาอย่างหนึ่งแล้วว่าเออมิลลี่ก็คงเข้ากันได้แหละไปกันทำงานกันได้ดีพี่ก็เลย action ก็เลย ก็ทำงานไปแบบสนุกสนุกชวนทำอะไรแล้วก็เอ่ยปากชวนมิลลี่ทำเจอความท้าทายนู่นนี่ก็ทำไปเรื่อยๆมันก็เลยกลับมา confirm ความเชื่อมิลลี่ที่ว่าพี่ๆที่นี่ใจดีพี่ๆที่นี่น่าจะแบบเออช่วยแบบว่าเหมือนกับว่าเอ็นดูน้องๆที่เข้ามาทำงานกับ
อืม
Nudge Thailand
อ๋อจริงๆแล้วก็คือเริ่มจากความเชื่อของหนูเองที่ทำให้มี action แบบหนึ่งจนมันวนกลับมากลายเป็น action ของพี่ทำให้ความเชื่อของหนูกลายเป็นจริง
ใช่ถูกต้องเลยก็คือว่ามันคือ
อ๋อ
self fulfilling ก็คือว่าตัวเราเองนี่แหละที่เป็นคนทำให้คำทำนายเหล่านั้นเนี่ยเป็นความจริงซึ่งมิติที่พี่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ยเราเรียกมันว่า self impose ก็คือว่ามันเกิดจากตัวมิลลี่เอง ว่ามิลลี่เชื่อแบบไหนแล้วก็แสดงออกมาตามความเชื่อนั้นพี่เองก็บังเอิญได้รับความเชื่อนั้นมาว่าโอ้ยมิลลี่แบบกันเองจังมิลลี่หัวเราะสดใสแบบว่ามีความกระตือรือร้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้างั้นก็ ปฏิบัติกับมิลลี่แบบหนึ่งมิลลี่ก็รู้สึกว่าอ่ะนั่นไงพี่ๆใจดีจริงด้วยมันก็เลยวนเป็นวงจรแบบนี้
อา
ทีนี้ลองมองในมุมกลับมองในมุมกลับสมมติพี่อ่ะก่อนมิลลี่จะมาทำงานกับ
เออๆๆ
Nudge Thailand มีคนไปกระซิบว่ามิลลี่ต้องระวังนะพี่ที่เนี่ยดุมากแล้วเขาก็ไม่ชอบหรอกนะแบบว่าใครที่มาหัวเราะเยอะใครมายิ้มเยอะเนี่ยเขาแบบจริงจังกันวิชาการมาก อ่ะทีนี้จะเป็นยังไงบ้างวงจรเมื่อกี้
โอ้โฮถ้างั้นก็คงต้องแบบ ทำตัวเงียบๆไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเท่าไร ก็อาจจะไม่กล้านำเสนอไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วพอพี่เห็นแบบนั้นมิลลี่มาฝึกงานก็ดูเงียบๆดูแบบนิ่งๆดูแบบไม่คุยไม่พูดไม่จาพี่ก็เลยมีความเชื่อไปว่าเออน้องคนนี้คงไม่ได้ตั้งใจหรอกน้องคนนี้ไม่ได้อยากที่จะทำงานกับเราสักเท่าไหร่ เออแล้วมันก็ขยับไปต่อว่าพี่ก็เลยปฏิบัติกับน้องแบบหนึ่งว่าทำแค่นี้ก็พอหรือว่าจะประชุมอะไรก็ไม่ได้ชวนมิลลี่เข้าไปร่วมด้วยไปจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ไหนก็ไม่ได้พามิลลี่ติดตามไปด้วย
อืม
มันก็เลยไป confirm ความเชื่อมิลลี่ที่ว่า พี่ที่นี่เขาแบบ ดุนะหรือเขาไม่ค่อยเอ็นดูนะเขาแบบจริงจังกันนะ
อ๋อแปลว่ามันเป็นผลในด้านดีแล้วก็ด้านลบได้ทั้งคู่เลย
ใช่แล้วชีวิตทั่วไปนี่มิลลี่ไปในทางบวกหรือทางลบมากกว่ากัน
อืม ก็หลังๆเนี้ยพยายามจะใช้แบบทางบวกอะค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่าอย่างน้อยอะถ้าเราไปด้วยความคิดที่บวก เราทำส่วนของเราแล้ว ส่วนที่โลกจะทำกับเรามันอาจจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ถ้าเรายังคิดดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะเพราะว่าอย่างตัว self fulfilling prophecy เนี่ยมันก็อาจจะเป็นรากฐานของหลายๆอย่างที่เดี๋ยวนี้บางคนหลายๆคนเขาพูดกันเช่นเรื่องของไอ้ให้คิดบวกไว้ก่อนนะหรือว่าเชื่อในสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า law of attraction พอเราแบบคิดอะไรมันก็จะดึงดูดแบบนั้นกลับมาหรือ manifest เพราะว่าหลายๆครั้งพอเราคิดเราเชื่อจริงๆเนี่ยเวลาเราปฏิบัติต่อโลกหรือปฏิบัติต่อคนอื่นมันก็จะไปในทางบวกคนอื่นพอรับรู้เขาก็เริ่มมีความเชื่อต่อเราในแบบบวกๆแบบนั้นจริงๆอันนี้ก็จะเป็นมิติแรกที่เรียกว่า
อา
self impose
โอ้
ทีนี้มันก็มีเหมือนกันว่าในวงจรเมื่อกี้มี4อันเนาะเมื่อกี้มันเริ่มจากเราเชื่อกับตัวเรายังไงเนาะไอ้นี้อันที่2มันมาจาก
โฮ อืม
other impose บ้างก็คือมาจากคนอื่นคนอื่นเริ่มบ้าง อันนี้มันมีงานวิจัยเหมือนกันที่เขาลองเขาก็บอกว่าอันนี้เขาทดลองกับครู เขาก็ เกริ่นกับครูว่าเนี่ยเดี๋ยวเด็กที่จะมาเรียนกับครูนะจะได้ทำแบบทดสอบก่อนเพื่อวัด IQ แล้วก็หาแบบเด็กว่าคนไหนแบบเด็กเก่งไม่เก่งยังไงพอเขาแบบแยกแยะออกมาเป็น2กลุ่มแล้วเขาก็มากระซิบกับครูว่าครูครับเด็กห้องที่ครูสอนเนี่ยห้องนี้เป็นเด็กเก่งส่วนในห้องเนี้ยเป็นเด็กบ๊วยนะครับก็คือไปกระซิบบอกครูเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่ความเชื่อของเด็กแหละมันเริ่มต้นที่ความเชื่อของครูว่าเด็กที่กำลังสอนอยู่เนี่ยเป็นเด็กเก่งเด็กที่กำลังสอนอยู่เนี่ยเป็นเด็กบ๊วยไหนมิลลี่ลองเดาว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม อืม อืมถ้าเป็นตาม self-fulfilling prophecy แล้วเนี่ย ในห้องที่เป็นเด็กเก่ง คุณครูเขาคงจะมีความเชื่อในตัวเด็กดังนั้นถ้าเวลาเด็กสงสัยตั้งคำถาม เขาก็คงอยากจะตอบอยากจะอธิบายอย่างตั้งใจ หรือว่าก็อาจจะมีการชมเด็กเยอะๆเด็กทำผิดก็ให้กำลังใจเพราะเขาเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเก่งเดี๋ยวมันจะเก่ง อืมเด็กก็คงจะชอบเรียนมากขึ้นอะนะคะ
ใช่เลยเพราะ
ก็อาจจะทำผลลัพธ์ได้ดีกว่าเด็กที่บอกว่าเป็นแบบห้องบ๊วยจริงๆ
เนาะ ใช่เพราะจริงๆความจริงคือเด็กสองห้องเนี้ยไม่ได้มีคุณสมบัติหรือไม่ได้มี character แตกต่างกันเลยเขาจัดการให้มันคล้ายๆกันแหละแต่แค่ต่างกันแค่การกระซิบบอกครูว่าเด็กห้องนี้เป็นยังไง เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยสิ่งที่ครูแสดงออกอย่างเป็นอย่างที่มิลลี่ว่าเลยคือพอครูคิดว่าเด็กคนนี้เป็นห้องเก่งถึงแม้เด็กจะยกมือถามครูก็อยากจะพูดซ้ำโดยบางทีก็แอบคิดในใจว่าเออหรือว่าฉันอธิบายไม่ดีนะเด็กเขาเลยยังไม่เข้าใจแต่ปรากฏว่าเด็กที่ถูกแปะป้ายว่าเป็นเด็กห้องบ๊วยพอยกมือถามครูก็บอกว่าเด็กมันไม่ตั้งใจฟังหรือว่าฉันก็อธิบายดีแล้วทำไมเด็กไม่รู้เรื่องสักทีอะไรเงี้ยเหมือนไม่ยอมสนใจเรียนเพราะฉะนั้นแล้วท่าทีที่ครูมีต่อเด็กเนี่ยมันทำให้เด็กค่อยๆรับรู้ว่าตัวเขาเนี่ย เป็นยังไง เพราะฉะนั้นคือเริ่มต้นจากครูเชื่อว่าเด็กเป็นยังไงก็สะท้อนต่อพฤติกรรมที่ครูทำเด็กพอเห็นพฤติกรรมที่ครูทำหรือบางทีอาจจะเป็นข้อความที่ครูบังเอิญพูดออกไปก็ได้ว่าพวกเด็กไม่เก่งหรือเธอพวกไม่ตั้งใจเรียนปรากฏว่าคำพูดพวกนั้นพอออกไปจากครูเด็กก็เริ่มซึมซับว่าโอ้ฉันคงเป็นเด็กไม่เก่งจริงๆด้วยเป็นเด็กซนไม่ตั้งใจเรียนจริงด้วยเด็กก็เริ่มเอาความเชื่อนั้นมาใส่ในหัวแล้วก็เริ่มทำพฤติกรรมสอดคล้องไปแบบนั้นมันก็วนมา
อ๋อ
confirm ความเชื่อครูว่านี่ไงเด็กเก่งจริงด้วยหรือว่านี่ไงเด็กไม่เก่งจริงๆด้วย
อืมแปลว่าความเชื่อของคุณครูหรือว่าโคชที่ไม่ใช่ตัวนักเรียนด้วยซ้ำเนี่ยจริงมันสำคัญมากเลยกับ performance ของนักเรียนเลยนะคะเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นในวงจรเนี่ยมันมีทั้งสองฝั่งเลยทั้งเป็นส่วนของที่ตัวเองเป็นคนกำหนดเองเนาะแล้วก็เป็นส่วนของที่ คนอื่นคนรอบข้างเนี่ยเชื่อและคิดกับเรายังไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเราไปเปลี่ยนได้ไหมว่าคนอื่นเขาจะคิดกับเชื่อกับเรายังไง
โอ้โฮ การที่จะเปลี่ยนความคิดของอื่น น่าจะต้องเริ่มจากการกระทำของตัวเองนะคะ คิดไม่ออกเลยว่าเราจะ เปลี่ยนความคิดของคนอื่น โดยที่เราไม่โชว์ให้เขาดูได้ยังไงอะ
เนาะเพราะว่าหลักสำคัญการจะเปลี่ยนความคิดความเชื่อใครเนี่ยส่วนมากเราต้องทำให้เห็นหรือเป็นให้ดูเขาซะก่อนเขาถึงจะเชื่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเองก็ดันไปเชื่อตามเขาสมมติพอเราคิดว่าเขามองว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนไม่น่าคบเราเองก็ดันเชื่อไปด้วยว่าฉันเองก็ไม่ดีฉันเองก็ไม่น่าคบสิ่งที่เราจะทำให้เขาเห็นหรือสิ่งที่เราจะเป็นให้เขาดูมันก็เลยกลายเป็นสอดคล้องเพราะว่าเราก็กล้าๆกลัวๆเพราะว่าในใจเราทดไว้ในใจว่า
อืม
เขาไม่ชอบเราอยู่เป็นทุนเดิมหรือว่าเขาคิดว่าเราไม่น่ารัก
อืม
เราก็เลยจะไม่ค่อยกล้าแสดงความน่ารักที่เราเป็นจริงๆออกไปให้เขาเห็น อืม
อืม
ซึ่งพี่แชร์ต่อเนาะก็คือในมุมของแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆก็เกี่ยวข้องนะสมมติคนที่เป็นกังวลหรือว่าคนที่อาจจะเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยคือบางทีเราจะเห็นว่าเขาแบบเก็บตัวหรือเขาทำเขาเรียกอาจจะมีพฤติกรรมที่แบบเหมือนกับเหมือน
โอ้โฮ อืม
หลีกหนีหรือว่าถอยห่างออกจากผู้คน แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าในหัวเขาเนี่ยอาจจะมีความคิดความเชื่อว่าเขาอาจจะยังไม่เก่งยังไม่ดีไม่เป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอความเชื่อเขาเป็นแบบนั้นเวลามีใครบอกว่าสมมติมิลลี่ไปถามเขาว่าเนี่ย
อา
ไปกินข้าวด้วยกันไหมสมมติไปกินข้าวด้วยกันไหม คำพูดก็ดูกลางๆแต่ว่าพอมีความเชื่อว่าเขาไม่ได้แคร์เราหรอกไม่มีใครรักฉัน บางทีพอเขาพูดว่าไปกินข้าวกันไหมก็อาจจะทำให้คิดว่า เขาพูดไปงั้นๆแหละไม่ได้อยากชวนเราหรอกเราก็เลยจะแบบ อ้ำๆอึ้งๆหรือว่าดูเหมือนไปดีไม่ไปดีสุดท้ายพอคนฝั่งตรงข้ามเขาชวนแล้วเหมือนเราอ้ำอึ้งๆก็เลยกลายไปเกิดความเชื่อว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อยากไปกับเราหรือเขาดูไม่อยากสนิทกับเราหรือเปล่านะก็เลยดูแบบลังเลใจคิดนานว่าจะไปหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นความเชื่อใหม่ว่าคนนี้คงไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับเราครั้งต่อๆไปก็เลยไม่ได้ชวนมันก็เป็นผลทางลบได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราคิดในใจว่าคนอื่นชอบไม่ชอบเรา
อืม
ดันไป confirm และทำให้คนอื่นไปคิดด้วยว่าเราเองก็ไม่ชอบเขาเออ
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะเนี่ย
ใช่เลย เพราะฉะนั้นทำไงดีอ่ะถ้าหมดพอวันนี้เราคุยกันเรื่องของ self fulfilling prophecy เนาะมีทั้งแบบจากเราเริ่มเองและจากคนอื่นเชื่อว่าเราเป็นยังไงแล้วเราดันไปแบบ
อืม
confirm เขาหรือเชื่อตามเขา
อืม สิ่งที่ควรจะทำเราน่าจะต้องแบบสร้างความมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะเราต้องเชื่อในตัวเองก่อนเพราะว่าถ้า self impose มันช่วยได้ในเชิง positive มันก็น่าจะช่วยให้คนอื่นๆเชื่อในตัวเราแบบนั้นเหมือนกัน
อืม ดีอันนี้พี่ก็สรุปเป็นข้อที่หนึ่งให้ว่าอันดับแรกคือถ้าเราแบบ
ใช่
มีเหมือนเนี้ยเรามีความคิดแวบแรกขึ้นมาว่าเอ๊ะแบบว่าที่มันจะเป็นความคิดที่ห้ามเราไว้ไม่ให้ทำอะไรบางอย่างอาจจะต้องไปเช็คความคิดนั้นก่อนว่าไอ้ความคิดนั้นน่ะมันจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเราไหมเพราะถ้าเกิดความคิดนั้นเนี่ยมันจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ทำไมเราถึงคิดในแง่ลบก่อนล่ะหรือว่ามันเป็นประโยชน์กับเราไหมคือคิดไปในแง่ลบก่อนเราก็เลยทำให้ไม่กล้าคุย
อืม
ไม่กล้า present ไม่กล้าเสนอความคิดเห็น มันก็ดูไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ทันความคิดว่าเอ๊ะเนี่ยการที่เราไม่อยากทำหรือเราอยากจะปฏิเสธเพราะความคิดนี้ห้ามไว้ก็อาจจะมาเขาเรียกว่า think again เนาะก็คือคิดใหม่อีกทีว่าเออบางทีความคิดนี้อาจจะกำลังห้ามเราอยู่ก็ได้ เออ แล้วทำไงต่อดีมันอันแรกคือแบบว่าระมัดระวังความคิดเนาะว่าความคิดมีอิทธิพล
อ๋อ
กับคำทำนายกลายจะมันจะกลายเป็นคำทำนายแล้วเป็นชีวิตเราได้ในอนาคตเราทำอะไรอีกดีอะมิลลี่
ช่องที่2ก็ต้องเป็นการกระทำแล้วล่ะค่ะ ถ้าเรา
อา ยังไงดี
ถ้าเราคิดแบบ มาคิดทบทวนว่าเฮ้ยหรือว่าความคิดนี้มันจะ negative โดยที่ไม่มีที่มาถ้างั้นเราก็ควรจะกระทำใน way ที่ positive มากกว่า อย่างเช่นตัวอย่างเก่าก็ควรจะ ไม่คิดไปเองว่านอกจากไม่คิดไปเองว่าคนไม่ชอบเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องไป nice กับเขาไป friendly กับเขาด้วย จนมันจะได้ครบวงจรกลับมา
อาน่าสนใจเพราะฉะนั้นพี่สรุปเป็นคำแนะนำที่2เมื่อกี้คือความคิดเนาะอันที่2พฤติกรรม ก็คืออันที่2 ก็คือว่าถ้าเรารู้สึกกล้าๆกลัวๆลังเลครึ่งๆกลางๆ
อืม
ทำไปก่อน keyword คือคำว่าลองดูมันไม่มีอะไรจะเสียนี่นาระหว่างที่เราแบบกล้าๆกลัวๆแล้วไม่ทำมันกลายเป็นเรา confirm ไปเลยว่ามันจะไม่เกิดแต่ถ้าเกิดเราลองทำมันสักหน่อยลองท้าทายมันสักนิดแล้วทำไปก่อนเดี๋ยวมันอาจจะได้ผลอะไรที่ดีหรืออาจจะต่างไปจากเดิมก็ได้ ดีกว่าเราเป็นคนเลือกเองว่ามันจะไม่ work หรือมันจะไม่ใช่เนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องพฤติกรรม
อ๋อ
อืม
อืม เอยอันนั้นน่าจะเป็น
ถัดไปล่ะ
สิ่งที่น่า
อะยังไงเป็นยังไงแชร์
ล่ะนอกจากนั้นน่ะเหรอคะทำยังไง อืม ขอคิดก่อน
<chuckles> ก็ไปเป็นที่เรื่องของคนอื่นละหมายถึงว่าเอ๊ะบางทีมันมีความเชื่อที่คนอื่นมีต่อเราทั้งๆที่เขายังไม่รู้จักเราเลยอะหรือบางทีเขาอาจจะไปฟังจากคนอื่นว่าเราเป็นคนยังไงอะ ถ้ามีแบบเราบังเอิญไปเจอสถานการณ์แบบนี้เราทำยังไงดีอะ
โอเค เดี๋ยว
ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้แบบมาตัดมาที่ตรงนี้เนาะก็คือแล้วงั้นเราทำไงต่อดีมิลลี่เราไปสองอันแล้วเนาะก็คือ
อ๋อ คิดแป๊บหนึ่งนะคะ
เรา กินน้ำก่อน
ได้ๆ
<chuckles>
ไหนๆจะจัดแล้วก็จะได้ ง่ายๆโอเค
โอเคแล้วทีนี้ทำไงต่อดีเมื่อกี้เรามีเรื่องของระวังความคิดตัวเราเนาะว่าอาจจะกำลังทำนายหรือกำหนดชีวิตเราไปยังไงก็ได้อันที่สองคือพฤติกรรมเราถ้าเราลังเลยังไงก็ทำในสิ่งดีไปก่อนเพราะว่าถ้าจะเลือกทำในเวที่มันไม่ดีกับเราเราจะไปเลือกสิ่งไม่ดีให้กับตัวเราทำไมก็ลองไปก่อนอย่างน้อยมันอาจจะพาเราไปเจออะไรที่ต่างไปก็ได้
อืม
ทีนี้ทำไงต่อดี
ถ้า self impose เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะต้องไปดีลกับเรื่องของ other impose หนูว่าถ้าเป็นความคิดคนอื่นของคนอื่นน่ะอย่างที่บอกไปเราก็ต้อง เหมือน โชว์ว่า จริงๆแล้วอะเราไม่ได้เหมือนที่คนอื่นเขาบอกไว้นะจริงๆแล้วพี่ทีนัชไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะ ก็ต้องโชว์ให้ดู หลังจากนั้นความเข้าใจของคนอื่นเขาก็จะเปลี่ยนไปมองเราใน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ขอแป๊บหนึ่ง
ที่เป็น
เมื่อกี้เน็ตฝั่งพี่น่าจะไม่ดีเสียงหนูมันเป็น
ใช่ไหม
robot เดี๋ยวขอ take ตรงนี้ใหม่เพราะพี่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมัน record ไปแล้วเสียงมันชัดไหมเดี๋ยวขออีกที แล้วทีนี้ถัดไปทำยังไงดีล่ะมิลลี่
ต่อไปก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของ other impose นะคะ ก็วิธีที่เราจะเปลี่ยนความคิดของคนอื่นเนี่ยก็น่าจะต้องเริ่มจากการโชว์ว่าตัวเราอะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดตั้งแต่แรก อย่างเช่นอย่างตอนที่มีคนมากระซิบว่าพี่ทีนัชเนี่ยน่ากลัวมากดุมาก พี่ๆก็อาจจะต้อง ทำตัวให้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวหนูก็จะเห็นเองว่าอ้าว ไม่เห็นเหมือนที่เขาบอกเลยแล้วหนูก็จะเปิดใจเหมือนกันสุดท้ายแล้วเราก็จะเออเข้ากันได้แม้ว่ามันจะมีคนอื่นมากระซิบบอกตั้งแต่แรก
เนาะใช่เลยก็คือ มันมองเป็นสองมุมคือถ้าเกิดว่ามีคนมากระซิบเราว่าใครเป็นยังไง อาจจะต้องทดไว้ในใจว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดฉันเชื่อไปก่อนว่าไม่ดีเนี่ยเวลาเราเจอเขาครั้งแรกเราอาจจะแบบบังเอิญทำอะไรไม่ดีทำให้มัน confirm ก็ได้เนาะอันนี้มิติแรกคืออย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนอื่นกระซิบมาว่าใครเป็นยังไงจนกว่าเราจะได้เจอกับตัวเองถ้าเจอกับตัวเองว่าเออเขาเป็นอย่างนี้จริงด้วยอ่ะก็ค่อยว่ากันมันไม่ได้แปลว่าทุกคนเป็นคนดีหรอกแต่ว่า
อืม
เราแค่ทดคำเตือนของคนอื่นไว้ในใจเฉยๆอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเกิดบางทีเราไปเจอคนอื่นที่เขาบังเอิญเชื่อไปแล้วว่าเราเป็นคนยังไงทั้งที่เรายังไม่ได้เป็นหรือยังไม่ทันได้รู้จักกันซะด้วยซ้ำ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง พยายามทำความเข้าใจก่อนพยายามหาข้อมูลว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดถึงเชื่อไปแบบนั้นแล้วเราก็พยายามพิสูจน์หรือทำตัวเองให้ดีแหละให้เขาแบบมีความเชื่อใหม่ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราบังเอิญไปรับอิทธิพลจากเขาที่เขามองเรา
อา
มันจะกลายเป็น confirm ความเชื่อเขาว่านี่ไงเราเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆด้วยเนาะ
อ๋อโอเคแปลว่ามัน ข้อเนี้ยมันมี2มุมก็คือมุมหนึ่งเป็นมุมที่ว่าถ้ามีคนมากระซิบกับเราว่าเฮ้ยคนนี้แบบไม่ดีนะเราก็อาจจะต้อง คิดทนไว้ในใจก่อนว่าเออเรื่องที่เขาบอกมาอาจจะไม่ใช่ความจริงแล้วมุมที่2ก็คือมุมที่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนอื่นไป พูดเรื่องเรา ว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเราที่จะลองทำความเข้าใจแล้วก็ ทำตัวให้มันโชว์ให้มันว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ อืม
เนาะปิดท้ายละก็คือข้อสุดท้ายเดี๋ยวพี่ตอบเองก็คือข้อสุดท้ายเนี่ย3ข้อที่เราว่าไปคือมันอาจจะเริ่มจากตัวเราอาจจะเริ่มจากความคิดเราพฤติกรรมเราหรือบางทีเราไปเจอคนอื่นที่ดันมีความเชื่อว่าเราเป็นคนแบบไหนไปแล้วเนี่ยแต่เราเองต่างหากเป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเขาเชื่อเนี่ยเราก็แค่ทำไปแบบที่เราเป็นนี่แหละเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆมีความคิดความเชื่อใหม่
อืม
โดยสรุปก็คือว่าให้เราเป็นคนที่อยากรู้อยากเขาเรียกว่าอยากเรียนรู้อยู่เสมอว่าตัวเราเองมันมีอะไรที่ดึงเราไว้ห้ามเราไว้หรืออยากรู้เสมอว่าคนอื่นเนี่ยบางทีเขาบังเอิญคิดไปกับเราว่ายังไงแล้วถ้าเราไม่ใช่ก็พยายามพิสูจน์เนาะก็คือ curiosity กับอันที่2คือ flexibility ก็คือให้เรายืดหยุ่นแหละว่าเราเองเป็นได้มากกว่าที่คิดเราทำได้มากกว่าที่เราเคยเชื่อเพราะถ้าเกิดเราทำไปแค่ตามที่เราเชื่อมันก็จะกระวนกลับมาเลยว่าเราเชื่ออะไรเราก็จะเป็นได้แค่แบบนั้น พี่คิดว่าวันนี้ก็เป็นข้อสรุปของเรื่องของ self-fulfilling prophecy แล้วก็คำอธิบายว่าทำไมคำทำนายถึงมากลายเป็นจริง มิลลี่มีอะไรอยากฝากถึงคนฟังไหม
อ๋อ ก็รู้สึกว่า บทสรุปของพี่อะดีมากเลยเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการให้กำลังใจให้คนรู้สึกว่า จริงๆแล้วชะตาชีวิตของเราเนี่ยเออมันก็อยู่ในมือของเรานั่นแหละถ้าเราเชื่อเราก็ทำได้
ใช่เลยแล้วก็บางครั้งถ้าเราไม่เชื่อมันก็จะเป็นตัวห้ามเราไว้ไม่ให้เราทำไม่ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
อืม
ระมัดระวังเสมอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแบบว่าเดินหน้าต่อไปนะครับ วันนี้
อา
Nudge Thailand Podcast ก็มีอยู่กับบีนนะครับบีจาก Nudge Thailand แล้วก็น้องมิลลี่วันนี้ก็น่าจะลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมติดตาม EP ถัดๆไปเดี๋ยวมิลลี่ก็คงจะไปชวนพี่ๆคนอื่นในทีมมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันอีกนะครับวันนี้ก็พวกเราสองคนก็คงลาไปก่อนไงสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ